สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ มา ส่องปลาครับ เนื่องจากน้ำท่วมครับ น้ำท่วมทุ่งแล้วครับตอนนี้ ไหลหลากมาแล้วครับเต็มท้องนาเลย เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวมาดูปลา ว่าจะมีไหม นะ มาดู จะเห็นสักตัวไหมครับเนี่ย ท่วมแล้วครับ มาจาก ทางแนวมุดนั่นแหละมาจากทางแนวมุด จากที่รอ จากที่รอน้ำมานาน รอน้ำมานานมาก ตอนนี้ มันมาแล้ว ข้าวก็กำลัง จะตั้งครรภ์ นะครับ ท่วมแบบ นี่ นะครับ ไปดู ก็ถ้ามาจากถ้าฝนคืนนี้อีก ถ้าฝนจากทางเบื้องบน ทางแนวมุดนะอีกก็ ก็คงจะท่วมนะ แต่นี่ก็ไหลหลากมา ไหลหลาก นะครับ สระน้ำก็อาจจะ เต็มครับเนี่ยสระฝั่ง ทาง กระท่อมปลายนาเนี่ย อาจจะเต็มครับ รอดูคืนนี้อีกคืนหนึ่ง เนี่ย รอดูคืนนี้อีกคืนหนึ่ง ถ้าฝนมาคืนนี้ก็ไม่เหลือครับ ปลาในสระหายหมดแน่ ไม่เหลือแน่ครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นอีก เดี๋ยวพาไปดูน้ำ ยังไม่ได้ใส่เบ็ดใส่อะไร มาดูก่อน ยังไม่ได้ใส่ตรูใส่อะไรหรอกครับ เหมาะแก่การใส่เบ็ดนะ เดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่ง นี่ครับพี่น้อง จะซูมให้ดู เดี๋ยวซูมให้ดูปลา เจอบ้างไหม อยู่ตรงไหนครับ มาดูครับตรงนี้ นู่ นู่โอ้ มีแต่ไตรตุยตุย มีแต่ลูกปลาช่อนครับ นี่ก็ยังไม่ได้เอาตรูมาใส่เลย นี่ ลงนาลึกครับ มีแต่ลูกปลาช่อนครับทีนี้ โอเคครับ ก็พามาดู น้ำเฉยๆนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องหลับฝันดีครับ สวัสดีครับ